And it went like this, say, oops, I got nine nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Fat to Fit ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เราจะมาวิ่ง วิ่ง วิ่ง และวิ่งออกกำลังกายค่ะ แต่ว่าไม่ได้วิ่งอย่างเดียวนะคะ เราจะต้องกินไปด้วย และแน่นอนว่ากินอย่างเดียวไม่พอค่ะ จะต้องออกกำลังกาย แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องกินให้ผอมเออเพื่อไม่ให้เราตกลงไปนะคะแหมวิดีโอตัวอย่างยังมันขนาดนี้ของจริงจะต้องสนุกมากแน่ๆเลยค่ะอะฮึบโอ้โห เราจะต้องกินแฮมเบอร์เกอร์ แน่นอนว่าเราจะต้องลดน้ำหนักโดยการกินแตงกวา แล้วก็เข้าเส้นชัยไปอย่างสวยๆมาใกล้ถึงแล้ว โอ้โห มาแล้วค่ะเฮ้ยในที่สุดเราก็เป็นฝ่ายชนะ มาจ้า เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะ โอ้โห สาวน้อยของเราน่ารักมากๆเลย ตอนนี้จะต้องกินแตงกวา เพื่อที่จะให้กระโดดสูง แล้วก็กินแฮมเบอร์เกอร์เข้าไปนี่ไอ้แตงกวา มา กระโดดสูงแน่นอน เข้าเส้นชัยไปแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้นี่เลยต้องกินแตงกวา ข้างหน้ามีอะไรนั้นอึ๊บ เฮ้ย โอ้โห พลังเราไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกินแฮมเบอร์เกอร์เข้าไปเพื่อเพิ่มพลังของเรา นี่เลยมาแล้ว ครั้งนี้จะต้องไม่พลาด ไปจ้า ฮึบ กระโดด กินแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็กินแตงกวาเพื่อลดน้ำหนัก โอ้โห มีบาร์เบล ถ้ามีบาร์เบลแบบนี้แล้วก็เราจะต้องโหน ข้างหน้ามีกระจกแน่นอนเลย เราจะต้องกินอะไรอ่ะ เอ้า <laughs> พี่ฝนลืมอีกแล้วอ่ะ ดูสิ เราจะต้องกินแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เพราะว่าเราจะได้ร่างกายแบบตัวตุ้ยนุยนิดนึงเนาะ แล้วก็มีแรงผลักกระจกให้แตกนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องกินแตงกวาก่อนจ้า ฮึบ ฮึบ ได้แล้ว ฮึบอะจึบอะจึบกระโดด ไปจ้า ข้างหน้า ข้างหน้าต้องกินแตงกวาเพื่อลดน้ำหนักเออโอ้โห กิ้ง กิ้งไปแล้วว่ะ กินเยอะมากเกินไปอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องลดน้ำหนักก่อนนะคะ มันเป็นกระจกเนาะ เอาละถึงแล้ว ถึงแล้วข้างหน้า กระโดด อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ ถูกต้อง แฮมเบอร์เกอร์ โอ้โห เกือบพลาด เฮ้ย <laughs> ฮึบ กระโดด แฮมเบอร์เกอร์ เข้าเส้นชัยไปแล้วค่ะ มาจ้า เรามาต่อกันที่เลเวลต่อไปกันดีกว่า โอ้ดูเหมือนว่าถ้าเราสามารถเปิดภาพนั้นได้นะคะ จะมีอาหารแบบใหม่ขึ้นมาให้เรา เมื่อกี้ไม่ทันสังเกตว่า คืออะไร แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องกินลดน้ำหนักกันก่อนค่ะ ฮึบอะชึบ กระโดด แบบนี้เลย แน่นอนว่าต้องกินแตงกวาเพื่อให้กระโดดสูง ฮึบ กระโดดไป ข้างหน้าข้างหน้ามีหลุมฮึบ เอาล่ะแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้นะจ๊ะตอนนี้ฮึบตอนนี้ต้องลดน้ำหนักเออฉันต้องต้องข้ามไปให้ได้เออโอ้โหดูสิ <laughs> กางแขนกางขานี่เลยอันนี้อันนี้อะไรเออเออโอ้โหดูไม่ทัน ดูสิเราจะต้องมีสติมากๆเลยนะคะแล้วก็ข้างหน้าเป็นบาร์เบลเพราะฉะนั้นเราจะต้องโหนไปฮึบมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วชุบชุบเรียบร้อยชุบ แล้วก็ กระโดดฮึบมาแล้วค่ะ แน่นอนว่าเราจะต้องกินแตงกวา ข้างหน้ามีบาร์เบล กระโดดแล้วก็ต้องหลบแฮมเบอร์เกอร์ฮึบถ้าไม่หลบแล้วก็มีหวังได้ตกน้ำแน่นอนเลยค่ะฮึบเอาล่ะเรียบร้อยลงมาแล้ว จุ๊บจุ๊บตี ข้างหน้าเป็นแฮมเบอร์เกอร์นี่กระจกแล้วก็กินแตงกวา กระโดดไปกินแฮมเบอร์เกอร์อีกทีนึงเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เอาล่ะเรียบร้อยในที่สุดเราก็เข้าเส้นชัยมาได้แล้วค่ะ โอ้พี่ฝนคิดว่ามันน่าจะเป็น โดนัทกับแตงโมนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องลดน้ำหนักเอ้ยจะแตกไหมอะอุ้ยไม่แตกรอดมาได้เอาล่ะกระโดดไปแล้ว ชุบ ถึงฮึบ ไม่มาแล้วครับทุกคนฉันจะต้องลดน้ำหนักให้ได้โดยการกินแตงกวากินเข้าไปเยอะๆให้ตัวฉันผอมแหมวิธีการนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าเราจะหล่นลงไปซะแล้ว <laughs> โธ่ มัวแต่พูดเยอะมาเอาใหม่คราวนี้เราจะต้องตั้งสตินิดนึงชึบ กระโดดจ้า นี่เลยทำไมมันสูงขนาดนี้เนี่ย ชีวิตจริงเราจะกระโดดได้ขนาดนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่นะคะถ้าเรากินแตงกวาเข้าไปเยอะๆเนี่ยอาจจะกระโดดได้ก็ได้ มาจ้ะสาวน้อยลูซี่มาไปต่อตั้งชื่อซะลูซี่ <laughs> โอ้ไปแล้วลูซี่แล้วกระโดดเลย แหม อันนี้ต้องแตงกวาอันนี้ต้องแฮมเบอร์เกอร์โหลดน้ำหนักเร็วมากเลยอะลูซี่ฮึบฮึบลุงงี้ตั้งชื่อลูซี่ตั้งนานนี้ลูซี่เข้าเส้นชัยไปแล้วค่ะ แน่นอนว่าครั้งนี้เราจะสามารถเปิดได้แน่นอนนี่โอ้โหเหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรจ้ะลูซี่จ้าตอนนี้กินแตงกวากับแฮมเบอร์เกอร์ไปก่อนนะคะฮึบไปเลย ข้างหน้าต้องเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอย่าหล่นนะอย่าหล่นไปนี่ผ่านแล้วเอาล่ะ แฮมเบอร์เกอร์นี่ก็แหมหลายชิ้นเหลือเกินยั่วน้ำลายฮึบฮึบฮึบใครเคยเป็นแบบนี้บ้างเนี่ยเวลาเพื่อนมากินข้างๆรู้สึกหิวตะบะแตกลดน้ำหนักมาตั้งนานกินแฮมเบอร์เกอร์คำเดียวเจ๊งเลย <laughs> ปะฮึบ กระโดดไป ชึบเข้าเส้นชัยไปแล้วอันนี้ต้องแฮมเบอร์เกอร์แล้วล่ะ แล้วก็แตงกวา มีกระจกแบบนี้ขอเป็นแฮมเบอร์เกอร์ก่อนแล้วค่อยไปลดน้ำหนักทีหลังนี่เข้าเส้นชัยไปแล้วค่ะวู้ฮู้ ดูสิเต้นสะพริ้วเลยว้าวเราสามารถเปิดโดนัทกับแตงโมมาได้ดูเหมือนว่าอาหารลดน้ำหนักของเราจะเป็นประเภทแตงๆเนาะแตงโมแตงกวาอะไรประมาณเนี้ยสามารถลดน้ำหนักให้ได้ดีเลยนะคะเนี่ยไปไปกันต่อเลยจ้ะลูซี่ กระโดดจ้ะลูซี่จ๋าฮึบข้างหน้าเป็นบาเบลกระโดดจ้า ลูซี่สู้สู้ลูซี่สู้สู้ลูซี่สู้ตายไว้ไหลลูซี่ไปไปวุ้ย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  โหเกือบไม่ทันแน่ แตงโมก่อนเลยอย่างนี้บาเบลแบบนี้ถ้าตัวหนักแล้วก็หล่นลงมาแน่นอนเลยฮึบกระโดด ไปเร็ว แตงโม ข้างหน้าเป็นโดนัทกินได้สักทีโดนัทเอาล่ะมาแล้วฮึบฮึบแตงโม โดนัทอีกลูกหนึ่งนี่ <laughs> โดนัทอีกลูกหนึ่งมีที่ไหนโธ่เห็นแตงโมเลยเรียกโดนัทเป็นลูกเลยมาจ้าต่อกันดีกว่าว้าวเราสามารถเก็บเงินมาได้เยอะเลยนะคะภาพต่อไปเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันดูไม่ทันเอ๊มาลูซี่กระโดดจ้ะฮึบ จุ๊บนี่แตงโมแบบแดงแดงแดงเลยนะฮึบ หลบ อันนี้ต้องเป็นแตงโมอย่างเดียวเลยค่อยๆ <laughs> ดูท่าเดินซะก่อนฮึบ ข้างหน้าข้างหน้านี่แตงโมนี่อุ้ยดูเหมือนว่าจะมีข้างล่างด้วยนะคะเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่นหล่นแน่นอนเฮ้ยโอ้หล่นจริงๆด้วยโอ้แต่ว่าเดินได้อยู่ยังเดินได้อยู่ยังได้ยังเออเออเฮือสะดุดล้มซะงั้นโถ งั้นเอาใหม่ก็แล้วกันนะจ๊ะลูซี่จ๋าคราวนี้เราจะต้องมีสตินิดนึงจ้ะได้จ้ะพี่ฝนดูสิหันมามองเราด้วย <laughs> หันมามองเราทุกเลเวลเลยอ่ะน่ารักจริงป่ะ กระโดดจ้าวู้ มีแทมเมอรินมาใหม่นะคะแสดงว่าเราจะสามารถกระโดดได้สูงแน่นอน มาอันนี้ต้องเลี้ยงตัวเลี้ยงเลี้ยงไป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 ก่อนฮึบถึงแล้ว ไม่มีผักให้เรากินน่ะ จะต้องใช้แทมเมอรินอย่างเดียวฮึบอะชึบ กระโดดขึ้นไปแล้วแตงโมของฉันอุ้ยมีโดนัทหลบ หลบสิ อย่างนี้ต้องหลบโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยโหหล่น แต่ว่ายังพอเลี้ยงตัวมาได้ คราวนี้เราจะต้องลดน้ำหนักอย่างจริงจังโดยการกินโดนัทแล้วก็โดนัท <laughs> กินทำไมเนี่ย <laughs> โธ่เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ลูซี่จ้า มัวไปกินโดนัทน้ำหนักเลยขึ้นแต่ว่าตอนนี้ต้องกินซะก่อนแล้วค่อยไปลดน้ำหนักทีหลัง ข้างหน้ามีแตงโมโอ้โหกลิ้งไปเลยอะ โหปีนไม่ไหวค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาใหม่ ไปไปใหม่นะจ๊ะลูซี่จ๋าข้างหน้าเป็นโดนัทกินโดนัทไปก่อนเพราะว่าเราจะต้องผ่านกระจกไปให้ได้ แล้วก็กินแตงโมนี่เก็บแตงโมมาให้เยอะๆแตงโมลูกโตโตโต ฮึบ กระโดดมีแรงหรือเปล่าโอ้ยังมีแรงอยู่นะคะ fit and firm มาก กระโดดไปจ้ะหลบหลบโดนัทก่อนอย่างนี้ต้องหลบอันนี้ต้องตัวเล็กจุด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 นี่นี่นี่โอ้ยโดนัทโอ้ย โดนโดนัทแล้วอ่ะอุ้ยหูอันนี้ speed เร็วซะด้วยกระโดดดิฮึบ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 อะจึง โอ้โหเราสามารถขึ้นไปบนชั้นสองได้นะคะ ข้างหน้าข้างหน้าคืออะไรข้างหน้าโอ้ยโอ้โหหล่นอือหือเจ็บจุก <laughs> จุกหน้าดูเลยอ่ะมาถึงแล้วฮึบโดนัท แตงโม แล้วก็กระโดดเอาโดนัทมาโดนัทของฉัน ถึงแล้วถึงเย้วู้ฮู้ ในที่สุดเราก็สามารถเข้าเส้นชัยไปได้แล้วนะคะเราสามารถเปิด skin อันใหม่มาได้หรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึงนี่โอ้ยเรามีเรามีคุณหมี งั้นเดี๋ยวเลเวลต่อไปพี่ฝนจะเลือกคุณหมีมากระโดดก็แล้วกันนะจ๊ะไปกันเลยจ้าฮึบว่าคุณหมีน่ารักเชียวแบ แบอู้เดินฉุยฉายสวย <laughs> เดินน่ารักอ่ะ คุณหมีลดน้ำหนักด้วยนะจ๊ะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นกระจกเอ้ยเอ้ยโอเค ผ่านได้แล้วเยี่ยม ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าต้องผ่านผ่านเออเออคือโอ้โหหล่น โอ้คุณหมีของเราเดินไม่ถนัดค่ะเอาใหม่อีกหนึ่งรอบก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินนี่เลยแตงโมแตงกวากินเข้าไปฮึบ ข้างหน้าเส้นทางยังอีกยาวไกล จะไปถึงหรือเปล่า แตงโม ฮึบ โอ้ยดูท่าเดินสิน่ารักเชียว ไปแล้ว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 ฮึบฮึบเออเออโอ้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 เลี้ยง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 ก่อนเลี้ยงเลี้ยง โอ้ยเกือบตกเอาละผ่านแล้วเย่เย่ เย่วู้ฮู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเก็บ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  ฮึบนี่กระโดดดึง อะดึงนี่เข้าเส้นชัยไปแล้วข้างหน้าข้างหน้าอีกนิดเดียวคุณหมีจะถึงแล้วจ้าโอเคมาเลยโดนัทแล้วก็แตงโม ลดน้ำหนักด้วยการกินแตงโมฮึบฮึบ เย้ ถึงแล้วจ้าวู้ฮู้ เอาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Share กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ ว้าวเราสามารถเปิดอะไรเดี๋ยว <laughs> คุณอะไรเนี่ยคุณหุ่นยนต์เหรอดูดิเต้นสวิงสวายด้วยอ่ะเปิดคุณหุ่นยนต์มาใหม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเล่นอีกตาหนึ่งก็แล้วกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย